เหยื่อวันนี้ก็เป็นแป้งพิซซ่านะครับ มีไส้กรอกอยู่ด้วยนะฮะ เป็นอาหารที่เขากิน เอายกขึ้นมาเลย บัสเอาผ้าคลุมเลย เอาวางกับพื้นปัน เอาผ้าคลุมก่อน เออ แล้วก็ ต้องรีบคลุมอ่ะ เออ เพื่อ เพื่อเซฟปลา อ่า ปลาไซส์นี้นะครับ ล่าสุดนี่เช็คราคาก็ได้กิโลละสิบบาทเอง ช่วงนี้ราคาปลาสวายเนี่ยไม่ดีมากๆนะครับ ก็ปล่อยสู่ธรรมชาติดีกว่า วันนี้เดี๋ยวเราลองตกถังละเก้าตัว เก้าสามยี่สิบเจ็ด อืมอาหมิวแล้วเมื่อวานนี้หลังจากที่แพ้ สองศูนย์ ไป แมตช์ที่สองเป็นไงมั่ง
ชนะแล้วค่ะ
ชนะเท่าไหร่
หกศูนย์
เห็นบอกว่าเป็น เอฟ ซี เราทั้งนั้น
ทั้งทีมเลยขอถ่ายรูป
เออ ก็ถือว่าเป็นการพบปะ เอฟ ซี
ได้ค่ะ
ชนะ หกศูนย์ นี่ได้ยิงมั้งไหมเนี่ย
ได้ยิงค่ะ
ได้ยิงลูกหนึ่งเหรอ
ยิงลูกแรกเลย
ก็ทีมนี้ก็มีผู้หญิงเหมือนกัน มีทีมที่มีผู้หญิงประมาณกี่ทีมเมื่อวาน
สองทีมค่ะ
อ่า แล้วก็กฎของที่เนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้ามีผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงก็จะเป็นผู้เล่นคนที่แปด
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
ทำไมถือคันเบ็ดคันเดียวอ่ะ อีกคนนึงไม่ตกหรือไง
วันนี้ขอพักวันหนึ่ง
อ่ะ งั้นกลับบ้าน
เฮ้ยยัง
อะไรอ่ะ
ขอเออช่วยเล็กๆน้อยๆปวดหมดเลยเมื่อยหมดเลยเนี่ย
ทำไมไปทำอะไรมา
เมื่อคืนกลับบ้านกับตีหนึ่ง
เฮ้ย ไปเที่ยว
ไปหาผู้ชายมา
โอ้โห เยอะไหม
เยอะพี่ผู้ชายลุมด้วย
โอ้ย ว้า เอาดีๆ ไปทำอะไรมา
ไปแข่งบอลมาค่ะ
อ๋อ ไปแข่งบอล ไปแข่งบอลให้ทีมอะไร
ใช่ บึงบางเลน
โอ้โห
<laughs>
ไปแข่งที่ไหนเมื่อวาน
ที่นครชัยศรีค่ะ
อ๋อ เป็นรายการที่สองแล้ว รายการแรกเราส่งไป อันนั้นเป็นชุดตัวจริง
ค่ะ
เอาจริงๆหมิวก็ไม่ค่อยได้ลงสนามเท่าไหร่
ใช่
ลงแค่ไม่กี่แมตช์
ค่ะ
เมื่อวานเราส่งแบบสนามที่เอ่อไม่ค่อยตึงมาก ไม่ค่อยเก่งมาก
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ แล้วก็เอาชุดสำรองของบึงบางเลนนี่แหละ เอาไปปัดฝุ่น ไปลองดูว่าถ้าเฉพาะชุดสำรองเนี่ยจะพอสู้เขาได้ไหม เมื่อวานนี้มีทีมการแข่งขันเข้าร่วมทั้งหมดกี่ทีม
หกค่ะ
หกทีม เตะกันทั้งหมดห้าแมตช์ แล้วก็รอกันเริ่มเตะตั้งแต่ประมาณสักหกโมงกว่า
ใช่ค่ะ
สรุปกลับบ้านกี่โมงนะ
เที่ยงคืนกว่า
โอ้โหแฟนบ่นไหมเนี่ย
พอจะถึง
กว่าจะถึงบ้าน โอ้ เกือบตีหนึ่งนะฮะเมื่อคืน
<laughs>
สรุปได้ยิงประตูบ้างไหมเนี่ย
ยิงอยู่ค่ะ
เห็น เอ่อ พอไปสนามนะครับ เอฟ ซี เยอะมากเลย
ใช่
ตัวน้อย คือสนามเนี้ยชื่อว่าสนามอะไร
Triple S
Triple S อยู่นครชัยศรี
ค่ะ
มีเด็กๆด้วยเด็กๆวัยรุ่นแล้วก็มีผู้หญิงด้วยแล้วก็มีบอลเดินสายก็มี
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้แมตช์แรกเราเจอของแข็งเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
เป็นไงบ้าง
แพ้ค่ะสองศูนย์
แพ้เลยเพราะว่าเราซ้อมกันที่บึงบางเลนสนามจะเล็กกว่าที่เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง
ใช่ ใช่
พอไปเจอบอลแบบสนามกว้างๆนะโอ้โหไปไม่ถูกพื้นสนามก็จะคนละแบบกับที่บึงบางเลน
ค่ะแล้ว
บอลเวลาลงลงพื้นเนี่ยก็จะกระเด้งปรับตัวกันไม่ได้ครับแมตช์แรกประเดิมด้วยการแพ้สองศูนย์
แพ้ แล้วแมตช์ต่อไปเราชนะรวดเลย
ชนะรวดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวอย่างนี้ติดรางวัลไหมเนี่ย
นี่ค่ะ
รางวัลอะไร
ที่สองค่ะ
โอ้โหมีหกทีมได้ที่สอง
ถือว่าเก่งแล้วสุดยอดแล้ว
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วถือว่าเป็นการแบบเปิดโอกาสให้ชุดสำรองของบึงบางเลนเนี่ยได้แบบออกกำลังกายกันบ้าง
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราก็ให้ตากล้องไปถ่ายด้วยนะฮะตัดไฮไลท์คร่าวๆของแต่ละแมตช์ที่เกี่ยวกับหมิวอ่ะตัดไปให้ เอฟ ซี ลงว่าเออหมิวมันก็ช่วยทีมนะถ้าเป็นชุด
<laughs>
B แต่ถ้าชุดตัวตัวจริงก็ น้อยหน่อย <laughs> อ่ะแล้วก็วันนี้ถือคันเบ็ดจะทำอะไรกัน
จะตกปลาสวายไปปล่อยค่ะ
อ่าด้วยความที่เมื่อวานเราก็ได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมาก็มีความแบบเอออยากทำบุญบ้างอะไรอย่างนี้เดี๋ยวตกปลาสวายไปปล่อยแม่น้ำกันเพราะว่าในเนี้ยปลาสวายมันเริ่มเยอะแล้วช่วงที่ผ่านมาอากาศเริ่มเปลี่ยน
ค่ะ
เอ่อฤดูฝนกำลังจะเข้าฤดูหนาว มันก็เลยทำให้อาจจะมีปลาน็อกน้ำบ้างเวลามันอยู่แน่นๆดังนั้นเราระบายปลาออกไปที่ แม่น้ำธรรมชาติดีกว่าปลาสวายเนี่ยเป็นปลาท้องถิ่นอยู่แล้วเราเอาไปปล่อยแม่น้ำให้เขามีจำนวนประชากรเยอะขึ้น
ค่ะ
นะวันนี้ก็แล้วแต่ปันเลยจะตกเท่าไหร่อันนี้เราก็เอาถังใส่น้ำแล้วครับสามกะละมัง เดี๋ยวเราก็ตกกะละมังละเท่าไหร่เกือบสิบตัว
ค่ะ ได้
ไปแล้วก็ไปปล่อยแม่น้ำกัน
โอเค
ลงปุ๊บ กินอุ้ยหลุดปั๊บ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นแป้งพิซซ่านะครับมีไส้กรอกอยู่ด้วยนะฮะ เป็นอาหารที่เขากินเอายกขึ้นมาเลย บาดเอาผ้าคลุมเลยเอาวางกับพื้นปัน เอาผ้าคลุมก่อนเออแล้วก็ ต้องรีบคลุมอ่ะเออเพื่อเพื่อเซฟปลาอ่า ปลาไซส์นี้นะครับล่าสุดนี่เช็คราคาก็ได้กิโลละสิบบาทเองช่วงนี้ราคาปลาสวายเนี่ยไม่ดีมากๆนะครับ ก็ปล่อยสู่ธรรมชาติดีกว่า วันนี้เดี๋ยวเราลองตกถังละเก้าตัวเก้าสามยี่สิบเจ็ด อืม นี่ครับปลาสวาย พออยู่กันแน่นๆนะฮะน่าจะน็อกน้ำหรือป่วยหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ไอตัวเนี้ย น่าจะต้องเอาไปกินครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายเนี่ยครับมันก็จะมีปลาตายตรงนี้เนี่ย ตายเกือบทุกวันครับ
ยังไงเจ๊
วันหนึ่งประมาณสี่ห้าตัว ฮะ คือมันแน่นมากตัวเนี้ย
บอลทางซ้ายแล้วหลุดปาบริเวณกรอบลูกลงใส่ขวาเรียบ เรียบ ร้อย โอ้จนได้ประตูขึ้นนำของทางด้านทีมงานเด็กการ เป็นหมายเลขสิบ หรือว่าทีสุดท้ายเวลากำลังจะหมดจะหมดเวลาบอลทางด้านซ้ายทีมงานของบึงบางเลนต้องการประตูตีเสมอมีใจเสียเอาตรงกลางให้มาทางด้านขวาจะลงติดเกมเราประตูที่สองเด็กการ เอฟ ซี บึงมาลงลงลงมาสองจุดแล้วก็เรียบ ร้อยโอ้แล้วก็ โอ้หมดเวลาไปเลยเอาเป็นว่าโอ้ทีมงานของเด็กการ เอฟ ซี
อาหมิวแล้วเมื่อวานนี้หลังจากที่แพ้ สองศูนย์ ไป แมตช์ที่สองเป็นไงมั่ง
ชนะแล้วค่ะ
ชนะเท่าไหร่
หกศูนย์
เห็นบอกว่าเป็น เอฟ ซี เราทั้งนั้น
ทั้งทีมเลยขอถ่ายรูป
เออก็ถือว่าเป็นการพบปะ เอฟ ซี
ได้ค่ะ
ชนะ หกศูนย์ นี่ได้ยิงมั้งไหมเนี่ย
ได้ยิงค่ะ
ได้ยิงลูกหนึ่งเหรอ
ยิงลูกแรกเลย
เอาเราได้ไปที่ตรงกลางไหลมาที่จุดไทยพบลงแตะ เสียงอูเลยโอ้โหลงเลยว่าพี่น้องก็เรียก เรียบ ร้อย โอ้ได้ประตูขึ้นนำเลยว่าทีมงานของทางด้านบึงบางเลน โอ้จะบุกไหวเพชรฆาตของสุดสวยวิ่งตามไปซ้ำจะจ่อก็ไม่เหลือขึ้นนำไปก่อนที่หนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้หลังจากนั้นยิงออกหมดเลย
ใช่
<laughs> จับบอลเบี้ยวจัดเมื่อวาน
ค่ะ
อ่ะแล้วแมตช์สามเป็นไง
ชนะก็ชนะค่ะ
เท่าไหร่
สาม
โอ้โหบึงบางเลนมีชื่อเหมือนกันเนี่ย
อืม
อันดับไอ้แมตช์สี่ล่ะ
ชนะสองศูนย์ค่ะ
โอ้ ยิงมั้งป่ะ
ไม่ได้ยิง
ไม่ได้ยิงอ๋อแต่ว่าช่วยทำเกมช่วยจ่าย
ไม่น่าจะช่วยด้วยท้ายๆแล้วหมด
<laughs> อ้าวแล้วแมตช์สุดท้าย
แล้วสุดท้ายโหเฉือนเลยอ่ะ
เฉือนเลยเหรอ
หนึ่งศูนย์
โอ
แล้วคือแมตช์สุดท้ายอ่ะถ้ามันเป็นการชิงที่สอง
้ เพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยลอยลำอยู่แล้วเขาเป็นบอลเดินสายนะเขาแบบโอ้โหชนะขาดทุกทุกทีมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ แมตช์สุดท้ายเจอกับทีมที่อันดับสองกับอันดับสามเราน่าจะอยู่อันดับสามก่อน
ค่ะ
ก่อนแข่งนะแล้วก็ถ้าเสมอเราจะได้แค่ที่สามต้องชนะอย่างเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทีมนี้ก็มีผู้หญิงเหมือนกันมีทีมที่มีผู้หญิงประมาณกี่ทีมเมื่อวาน
สองทีมค่ะ
อ่าแล้วก็กฎของที่เนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้ามีผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงก็จะเป็นผู้เล่นคนที่แปดนอกจากเก่งมากๆเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ตัดสินว่าจะให้เจ็ดหรือแปดคน
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเล่นเจ็ดมาตลอดหมิวคือเขามองว่าหมิวเป็นผู้ชายหรือเปล่าไม่รู้ เออให้เล่นเจ็ดตลอดแต่แมตช์สุดท้ายเขาก็มองว่า มันมีผลนะเนาะมันชิงที่สองด้วยแล้วแล้วแล้วก็ฝีมือเนี่ยพอๆกันแหละไม่ได้ห่างกันเลย ก็เลยให้แปดต่อแปดเท่าๆกันมีผู้หญิงข้างละคน
ค่ะ แล้วก็เจอ เอฟ ซี ด้วยแบบ เอฟ ซี มาหาเยอะมากเลยนะ
เออเออ
แบบบางคนแบบพ่อบอกว่านอนแล้วแต่ว่าแต่ว่าลูกดูในเพจ
เออจริง ว่ามาสนามนี้
ใช่มาขนาดนี้
เออขับมาแล้วก็มาเจอหมิวพอดีแล้วก็เชียร์หมิวในแมตช์สุดท้ายนั่นแหละเออน่ารักมากๆแล้วเห็นบอกว่าเด็กๆบอกว่าอะไรนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอเยี่ยมกันเต็มเลยค่ะน้องๆถามว่าพี่มาอีกวันไหนผมมาอีกทีวันศุกร์นะ
อืม อ๋อนัดกันเลยใช่ไหม
มาสิใช่แล้วหนูก็บอกว่าโหถ้าพี่มาเดี๋ยวก็ชนะน้องอีกอะไรก็ขอเหยื่อได้ไหม
เออเออ คือชนะ
<laughs> ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
แต่ขอเหยื่อได้ไหม
อ่า โอเคเดี๋ยวถ้าไปวันไหนจะติดเหยื่อไปด้วยเอาไปขายเหรอ
ค่ะ เอาไปแจกน้องๆเลย
อ๋อเออถ้าน้องทีมไหนเก่งยิงพี่หมิวก็จะไม่ให้แต่ถ้าปล่อยให้ยิงก็จะให้
ใช่ <laughs>
กี่ตัวแล้วปันเฮ้ย
แปดตัวพี่
โอเคแปดตัวตกไปเรื่อยๆอ่าตอนนี้นะครับเราถึงแล้วนะครับท่าน้ำวัดศิลามูล ริมแม่น้ำท่าจีน ถังละเก้าตัว
ร้อยวัน
อ่า อ่ะโอเคตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับภารกิจตกปลาสวายมาปล่อยแม่น้ำ
ค่ะ
นะถ้ามีโอกาสเราก็จะ
ไปอีก
ปล่อยเรื่อยๆนะครับราคาไม่ดีแล้วก็ปล่อยบ้างให้ลูกค้ามาตกบ้าง
ใช่
นะก็คลิปนี้แค่นี้นะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย